ใจเหลือเกินเอ้ย
ครับ
อืม สำเร็จถ้าพวกมึงสำเร็จถ้ามึงสร้างสำเร็จนะมหาสำเร็จกูก็จะปรากฏขึ้นทันที สิ่งที่ตั้งทำไม่รีบทำ อืมมงกุฎพระพุทธเจ้า โสรสมงคล อืม ทำไม่เสร็จพร้อมกันสามอย่าง อืม ยามพระปิดเปิดโลกอย่าลืมกูสร้างมึงให้ทำยานพระปิดเปิดโลก
เจ้าค่ะ
อืม
ยันต์พระปิดเปิดโลก
อืม เป็นรูปพระปิดหน้า
เจ้าค่ะ
เออ แล้วพระพุทธองค์จะมาเปิดโลก
เจ้าค่ะ
อืมสามแดนโลกธาตุก็จะเกิดบารมีสายพยานทั้งหมด อืม ปรากฏมงคลพุทธเทวามหาบารมีทั้งหลาย ก็จะส่งผลพลอยเทพทั้งปวงมาให้พวกมึงไหวสา พวกมึงจะประสบความสำเร็จแล้วเจริญก้าวหน้า ชีวิตพวกมึงทุกคนก็จะเจริญเจริญต่อไป กินโพยใจหอมไปทั่วล่า ปัตภีนภาไปทั่วสี อยู่ป่าดงพงไฟในปรที กินหอยหอมนี้ไปถึงทุกด้าน ไปโปรดสัตว์โลกทั้งหลายทุกสารทิศ ยิ่งสูงยิ่งไกล ยิ่งใหญ่ยิ่งโตโมโหลาน สาประทานจะคุ้มครองลูกศิษย์ทุกผู้ทุกคน ต่อไปมันจะร่ำรวยเป็นรายๆไปที่มันปฏิบัติได้ ไอ้คนไหนปฏิบัติไม่ได้มันก็จะลำบากมาก ไอ้คนไหนมันปฏิบัติได้มันก็จะอยู่ดีมีสุขเป็นรายๆไป อืม อืมกูก็จะช่วยมัน มันทำได้ปฏิบัติได้กูก็จะให้มันเจริญรุ่งเรืองไปเป็นรายๆไป อืม อืม กลางล่างให้ถือศีลห้ามนอนเด็ดขาด ใช้เวลานอนวันละหนึ่งชั่วโมงพอ ตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเศียรจะเสร็จ จนกว่าจะสร้างนี้ให้เสร็จ ให้ร่างถือศีลปฏิบัติ อืมวันหนึ่งอยู่วันละแค่ชั่วโมง อย่าเอาหลังถึงพื้นเด็ดขาด อืม
ครับ
ถ้าล่างเอาหลังถึงพื้นแล้ว ร่างจะเดินไม่ได้นะ บอกให้ตั้งใจภาวนาอย่าให้ร่างเอาหลังถึงพื้น อืม บำเพ็ญให้ดี อืม
ปู่คะ แล้วหลังปีใหม่นี้ที่จะให้ร่างปิดวาจา
อืม
แล้วงานวันเด็กขอให้ร่างเปิดวาจาสักวันได้ไหมคะ
มันจะเปิดเวลาทำการวิธีเสริมดวงชะตาห้ามพูดเด็ดขาด มีผู้ใดมาก็ดีวันที่จะทำวิธีเสริมดวงชะตาตื่นเช้ามาอย่าให้ช่างพูดอะไรเด็ดขาด
อ๋อ อ๋อ
เออจนกว่าปู่จะลงมาพูดเอง
งั้น
อ๋อเจ้าค่ะ
วันปกติธรรมดาร่างก็พูดได้ปกติเนาะคะ
เออ
อ๋อ
เจ้าค่ะ
สาธุค่ะปู่
อืมเวลาคนมาทำวิธีอย่าให้ร่างพูดให้คิดวาจาตลอดวัน
เจ้าค่ะ
เออ
ปู่ ปู่แล้ววันนั้นที่ปู่สั่งไว้ยันโสรสมงคลปู่ให้เขียนใส่ใต้ฐานพระองค์แรกที่จะเอาขึ้นไปข้างบน
ก็ทุกผืนนั่นนะที่ทุกยันนั่นแน่มึงจะไปก็ไปทุกยันทุกยันทุกผืนก็ใส่ลงไปทุกผืนทำแล้วจะทำอะไรฮะยันผืนนั่นก็มีสามอย่าง จะเอาอะไร
ยันผืนหนึ่งมีสามอย่าง
อืม
ผ้ายันผืนหนึ่งมีสามยัน
เออใส่ลงไปในผืนเดียวกันโสรสมงคลมงกุฎพระพุทธเจ้าปิดเปิดโลกมึงจะแยกมันทำไมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทรงดำรงอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เออ
จ้ะ
สอนสั่งอะไรพวกมึงไม่คิดไปตามทางกูอยู่นั่น เออกูก็เบื่อจะตอบพวกมึงแล้วมนุษย์ทุกโลก
ลูกหลาน ลูกหลานเราปูลูกหลานก็โง่วันนั้นปู
ความโง่นี่มันทำให้คนโง่มากๆอืม ถามซ้ำๆซักๆไปอยู่นั่น
จะได้ไม่ผิดไงปู
กูก็ไม่เข้าใจพวกมึง
จะได้ไม่ผิดไง
ปู่ครับ
อืม
ปู
เราจะให้ร่างปู่เขาทำพิธีวันไหนครับ
ทำวิธีอะไร
เสกผ้ายันนะครับปู่
ก็ยันมึงทำเสร็จหรือยังอ่ะ มึงทำให้เสร็จแล้วก็มึงก็ค่อยพูดค่อยจามึงทำไม่เสร็จแล้วมึงจะให้นัดทำไมเดี๋ยวมึงทำไม่เสร็จแล้วมึงจะทำยังไงอ่ะหืม
เจ้าค่ะ เดี๋ยวลูกจะเร่งทำเจ้าค่ะ
มึงคิดว่ามึงจะทำเสร็จวันไหนมึงบอกกูได้ไหมล่ะ หืม
ยังบอกไม่ได้เจ้าค่ะ
เออแล้วมึงมาถามกูทำไม อืม อืม อ้าวพ่อเราสำเร็จอย่างประการ อืม อืม ตังติปัจนะวาสาเวยังทันทังกุเทวะทวะกสามานีมูหะนิโลกาธิปทังยันตุสัพพะมึงไม่เอาสายอะไรมายุ่งเลยเหรอ
สายสิญจน์ค่ะสายสิญจน์
เออ อืม
เดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยว
เออ
รอทองให้หนูหน่อย
นุสาสาสุวันทามิเมหาเมยะทะโลโกตัมมญาณังตุตังปริโสยัมมาเกเกกะอภะ นิปรยตังพุทธังปริเยเกปุกะปะคะวากาภะเวพยันตุ สัพพวานังสัพพวะเวสีวเจกะปุกัปปะเวกะตะมังกมังกาสาภุคา นิโลกนังนิโลกาโตปุกะปฏิกุนังปฏิกุนัง ปฏิตังโมหังบัติเกเมกะสะปุกะโอมปุกปุมหาปุกยะเทกาปุตังปุกยังมังเยกุตานิโรกากันนากันนากันหลังกันบนกันล่างกันพุทธกเทกะทวะกาพุทธยาหาตะอิยาตุนโมพุทธายะ นิกากนะเมตตาสิกะกนะเมตตานิปะโรกาสากัปปมังกาโลกาสาปุกะปุกะปุกะ นิโลลือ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 อายะวะหาลือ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 กะสีพุทธังกะสีธัมมังกะสีสังฆังนิกะสีนิโรกะปะวะกะปัสสาวะกะปีกุปะปูตังปุจะปุมานิโรกาปฏิตบัตุกาเสวะอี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 อาอานะโมพุทธายะ พุทธตังมะยังพันเตพุทธตังมะยังพันเตนิติตละเนนะนิติตละเนนังปฏิพุทธังปฏิไสโสธัมโมพุทธายะอัจนะธัมมาธัมโมธัมมังธัมปติยังสังกโลนะโมพุทธายะพุทธังสัตตังสันติติกัตตปะปะเทวะทยะกัปปะเลสุเสเถนิติตะปัตตวะจิตตะจิตตังปฏิสุขังนะโมพุทธายะโลกะตะคะโลกะตะลังมันตังเตสัมมาพุทเทนะโมพุทธัง ปะริตังไมหังสปติเมสัมมะพุทเทนะโมพุทธายะพุทธปฏิสปะสเมสัมติสเมสติสัมมาสัมติพุทธาลูกาลาจปะทะธรรมาสัมภาพุทธานุภาเวนะสทาตุติภวันตุเต นิโสลากามนังนัทปชาพุทธะธรรมนัง ปฏิตังตุสาเวยติจิอุกละธรรมนัง ปฏิตังอริยกาลจะทังอเมกุสะพุทธปรินัง ปริตังทุกขังปฏิสาโยขมาพุทธปฏิขาโย ธัมมโนกุทังธัมมโนสังขยังปฏิกะตัพเพปริตังขยานกะละกุทะอัฏฐานิปะตนังปะมังสุขังมะโยพุทโธนะโมพุทธายะ โอมจิติไสโยมหาจิติไสโยกูจะชนะทั้งแปดทิศโอมจิติไสกูจะละมิตโชคลาภการงานโอมจิติการกูจะให้การงานสูงส่งโอมนะโมพุทโธนะโมพุทธังนะโมธัมมังสังฆังโชคดีมีชัย โอมจิติชัยยะกูจะออกรบออกล่ากูก็มีชัยชนะกูจะทำการใดกูก็มีชัยโยกูจะทำการใดกูก็จะมีนะโมเป็นต้นพุทโธเป็นตั้งพุทธังเป็นมาพระนะโมตัสสะภะคะวะโตเอาคุณบิดามารดาเป็นที่ตั้งคุณพระครูบาอาจารย์คุณแก้วทั้งทั้งประการคุณเจ็ดคุณฝนคุณน้ำคุณลมคุณไฟ คุณพระพุทธเจ้าธรรมเจ้าคุณพระสังฆหานิกาละเทวะจะมังปะริตังสุขังจงมาบังเกิดเป็นพระพุทธแก้วเอหิเอหิเอหิจงมาจงมานะมามิหังนะมาสังหังนะโมพุทธายะโอมติทิจยะจยะยังกะทะเทเอวานะโมพุทโธนะโมตัสสะภะคะวะกะปะทะวะเทวะดันนังนุตตะตะวะตะวะอาเกนังปะริตังมาหังสุปะโลโกโอมพุทธิโธนะโมพุทธายะ เออนะสำเร็จโมสำเร็จพุทธังสำเร็จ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 อืม อืม
ปู่แต่ลูกขอสักนิดได้ไหมปู่เอาไว้ทำมวลสาร
เออ
ให้ให้นาดำให้นาดำเป็นคนตักให้
อยากวิ่งเอาไปกำคอมแก่จุดเจ็ดจุดหางมึงจะโรยทุกคน
ค่ะ
เออ
ค่อยขอเอาไปอัด